กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับเรามาอยู่กันกับ ID Easy Vector หรือว่า ID ของพี่ทูนั่นเองนะฮะวันนี้นะครับผมก็ได้เล่นเรียลไทม์ไปนะครับทั้งหมด 14 ตานะครับก็ชนะไปทั้งหมด 14 ตานั่นเองนะครับอีกรอบหนึ่งผมเล่นไม่ทันนะฮะก็ไว้ค่อยเล่นตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวเราพามาดูกันดีกว่านะฮะว่าเซตไหนเซตอะไรยังไงนะฮะที่ทำให้ผมนะฮะ all in 14 ตานั่นเองนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการต่อสู้ของผมนะฮะที่เจอกับคนโหดๆเลยนะครับนั่นก็คือเจอกับคุณ OTK พันตั้มนะฮะพันตั้มนะฮะใช่ไหมผมอ่านไม่ถูกกับคุณ E นะครับหรือว่าคนที่โหดๆนะฮะค่าพลัง70กว่าล้านนั่นเองนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราชนะอย่างไรนะฮะสำหรับเซตนะครับของผมนะฮะในการเลือดอย่างแรกเลยนะครับผมก็ใช้ตัวละครหลักๆ meta นะครับผมก็คือตัวเกริวกันชุบนะครับแล้วก็ตัวละครอย่างโบลอนนะครับในการลด damage นะครับในการสะท้อนด้วงนะครับกระบองเหล็กนะครับในการหมุนนะฮะแล้วก็โซนิกนะครับใช้ในการเพิ่มความเร็วนะฮะแล้วก็ในส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัวสำคัญเลยนั่นก็คือเกลวินนั่นเองนะครับที่จะทำให้ติด stun แบบหนักๆหน่วงๆทุกท่วงท่านั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับในการต่อสู้ในรอบนี้เรามาเจอกับคุณ E ก่อนนะครับเราจะเอาแค่คูณ1นะครับโซนิกของผมได้เปิดก่อนนะฮะเตรียมตัว ultimate skill ซัดเข้าไป1ทีใส่โซนิกของอีกฝ่ายก่อนนะครับเพื่อที่อะไรฮะเพื่อที่ทำให้โซนิกของอีกฝ่ายนะครับไม่โจมตีใส่แถวหลังอย่างนี้นั่นเองนะฮะ โอเคเกวินเตะซ้ำกลับคืนไปครับ ultimate skill กระบองเหล็กหมุนซัดเข้าไป1ทีหมุนซัดซัดซัดเข้าไป2ทีเข้าไป260,000ตามด้วยเกวินเตะซ้ำอีก1ครั้งเกวินครับสไลด์ stun จังหวะนี้เข้าไปใส่ตรงกลางติด stun เข้าไป3ตัวนะฮะโอ้โหหนักๆหน่วงๆเกวินเตะซ้ำเข้าไปกระบองเหล็กสวนกลับคืนมาเข้ามา70,000แล้วก็ซัดซัดเข้ามาอีก240,000ยังไงฮะสะท้อน damage นะฮะจากด้วงไป1ครั้งแล้วก็ระเบิดโอ้โหระเบิดกิกกี้แตกไปที่เรียบร้อยแล้วก็แรงโน้มถ่วงพิโรธนะฮะแล้วก็ตามด้วยระเบิดปืนใหญ่ถล่มดวงดาวไปหนึ่งที่คราวนี้ฮะหายจากติด stun เรียบร้อยนะครับสำหรับโบลอนแล้วก็ด้วงซัดเข้าไปนะครับใส่หมาเฝ้าบ้านแมนหมาเฝ้าบ้านแมนโจมตีธรรมดาสวนกลับคืนมาโซนิกของผมครับเตรียมตัวฝังสี่เงา ultimate skill ซัดเข้าไปหนึ่งทีใส่โซนิกอีกหนึ่งครั้งเรียบร้อยฮะติดไม่ยอท้อพิเศษไปเรียบร้อยคราวนี้ครับโซนิกครับฝั่งซีเงา ultimate skill สวนกลับคืนมาบ้างฮะแต่ของผมนะมีตัวรับ damage อย่างกิกกี้แล้วก็ระเบิดสวนกลับคืนไปกระบองเหล็กหมุนซัดเข้าไปหนึ่งที101,000แล้วก็ซัดซัดซัดเข้าไปหนึ่งทีไม่ติด damage เลยสักนิดเดียวนะฮะเพราะติดโล่นะครับเกวินเตะซ้ำเข้าไปหนึ่งครั้งเกวินสไลด์ stun จังหวะนี้ติด stun เข้าไปอีก2ตัวไม่ติดด้วงนะฮะโอ้โหน่าเสียดายเอฟเฟกต์ทำงานนะครับของกระบองเหล็ก ultimate skill สวนกลับคืนมาของกระบองเหล็กแล้วก็หมุนซัดซัดซัดเข้ามานะครับโอ้โหติดโล่หนักๆเกวินเตะสวนกลับคืนไป ดวงอาชูราคาบุโตะครับของคุณเอฮะสวนกลับขึ้นมา ultimate skill ซัดเข้ามาสเกตริวกันชุบเข้าไป1 102,000เกตริวกันชุบครับ ultimate skill แล้วเพิ่มนะครับความแรงนะฮะกระหน่ำแดงนะครับแล้วก็อาชูราคาบุโตะสวนกลับคืนมาโบล้อโจมตีธรรมดานะฮะใส่เกริวกันชุบแล้วก็ล่วงลงไปแล้วอาชูราคาบุโตะสวนกลับคืนมาหมัดหัวอาชูราลงไปนอนแดงเรียบร้อยคราวนี้ครับโบล้อต่อยต่อยต่อยซัดเข้าไป270,000นะฮะต่อยธรรมดาก็ยังแรงแรงกว่า ultimate skill อีกต่างหากคราวนี้ครับโซนิก ultimate skill ซัดเข้าไปใส่โซนิกอีกหนึ่งรอบลงไปนอนแดนเรียบร้อยเกวินเตะซ้ำเข้าไปคราวนี้ครับกระบองเหล็กหมุนหมุนหมุนในรอบที่3ครับซัดซัดซัดเข้าไปโอ้โหติดโล่เข้าไป2ตัวแล้วก็เด้งสะท้อน damage เข้ามาจากด้วงนะครับและเกวินตัด สไลด์ stun ซัดเข้าไปหนึ่งรอบเกวินเตะซ้ำเข้าไปหนึ่งทีนะฮะแต่ว่าไม่มีการสะท้อนนะฮะถึงสะท้อนก็สะท้อนแค่1 damage นะครับเพราะว่ามันติดโล่นะครับผมแล้วหมุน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 โอ้โหจากกระบองเหล็กนะฮะแต่ว่าไม่โดนกระบองเหล็กผมเลยเพราะว่ากระบองเหล็กนะฮะไล่โจมตีนะครับตัวพลังที่น้อยที่สุดนะฮะหรือว่าเลือดน้อยที่สุดนั่นเองคราวนี้ครับเกวินเตะซ้ำเข้าไปแล้วอาชูราคาบุโตะของผมครับต่อยซัดเข้าไปหนึ่งที่บัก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 ซัดเข้าไป201,000แล้วก็ดวงสวนกลับคืนมาใส่อาชูราของผมซัดเข้ามาหนึ่งที่แล้วก็สะท้อน damage โอ้โหโซนิกแตกไปที่เรียบร้อยกระบองเหล็กหมุนซัดเข้าไปหนึ่งครั้ง130,000คราวนี้ครับไล่ซัดซัดซัดเข้าไป203,000เกวินเตะซ้ำเข้าไปหนึ่งครั้งเกวินครับเตรียมตัวสไลด์ stun จังหวะนี้ซัดเข้าไปแต่ว่าไม่ติด stun โอ้โหน่าเสียดายนะฮะเพราะว่ามัน turn ที่4แล้วเกวินเตะซ้ำเข้าไปหนึ่งรอบกระบองเหล็กหมุนซัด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 เข้ามาเรียบร้อยลงไปนอนแดนแล้วครับสำหรับกระบองเหล็กผมแล้วก็ตายไปแค่หนึ่งรอบนะฮะแต่ฝั่งนู้นตายไม่รู้ไปกี่รอบแล้วและคราวนี้นะฮะความโหดของโล่นะครับที่มีผลต่อกระบองเหล็กนะฮะมันจะทำให้กระบองเหล็กนะครับไม่ตายนั่นเองนะครับในระยะเวลา4ตัวละครนั่นเองนะครับที่มีการเคลื่อนที่ดูนะฮะ ultimate skill เข้ามาซาบเห็นไหมครับเข้าแค่1แค่2 damage นะครับนี่ฮะติดไม่ย่อท้อนะครับผมซึ่งมันค่อนข้างดีมากๆอย่างหนึ่งนะครับที่ใครบอกว่าเล่นในส่วนของเกริวกันชุบกระบองเหล็กก็ได้แค่นอนผมบอกเลยว่ามันไม่จริงแน่นอนครับผมคราวนี้ฮะกระบองเหล็กก็ดูนะครับกระบองเหล็กของอีกฝ่ายซัดมาแต่ว่าของผมซัดไปก่อนนะฮะกระบองเหล็กหมุนระบำข้างพิทอดปับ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 ซัดเข้าไปแล้วก็ซัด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 เข้าไปคราวนี้ครับฟื้นจากความตายกระบองเหล็กหมุนเข้ามาปับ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 ติดโล่หนักๆนวงๆครับไม่เข้าเลยนี่แหละครับคือความเจ๋งของโล่แล้วก็ผนวกนะครับกับกระบองเหล็กนั่นเองนะครับ ใครที่เล่นกระบองเหล็กเป็นหลักนะครับพยายามนะฮะให้กระบองเหล็กตายช้าที่สุดนั่นเองโอเคเราไปลุยกันต่อดีกว่าครับกระบองเหล็กซัดซัดซัดเข้ามาหนึ่งรอบแล้วก็ซัดซัดซัดเข้ามาหนึ่งรอบนี่ฮะไม่เข้าเลยคราวนี้ครับกระบองเหล็กเตรียมตัวสวนกลับคืนไปบ้างซัดหมุนระบำข้างพินาศซัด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 เรียบร้อยฮะแล้วกระบองเหล็กสวนกลับคืนมาของผมยังติดไม่ย่อท้อพิเศษนะครับแล้วก็ยังมีตายอีก2รอบคราวนี้กระบองเหล็กสวนกลับคืนไปแล้วก็จบไปในรอบนี้นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับในส่วนของการต่อสู้นะครับกับคุณ TND 4896 เอาแล้วนะครับเรามาลุยกันดีกว่านะฮะสู้กับคุณ TND 4896 นะครับแล้วเราก็จะใช้เซตเดิมยาวๆไปในการต่อสู้นะครับผมเรามาดูซิว่าจะชนะหรือไม่นั่นเองนะครับผมแต่จริงๆทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วว่ามาชนะ <laughs> โอเคเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับมาสำหรับโซนิกครับเตรียมตัวฝังสี่เงาแล้วก็เพิ่ม boost ความเร็วขึ้นมา1ทีโซนิกฝังสี่เงา ultimate skill ซัดเข้าไป1ครั้งแล้วยังไงต่อฮะเกวินเตะซ้ำเกวินเตะสวนกลับคืนมากระบองเหล็กจังหวะนี้หมุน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 ซัดเข้าไปแล้วซัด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 เข้าไปอีกหนึ่งทีโอ้โหถือว่าแรงจัดๆแล้วก็เกวินเตะซ้ำเกวินครับเตรียมตัวสไลด์ stun จังหวะนี้ซัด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 เข้าไปติด stun เข้าไป2ตัวนะครับสำหรับจักรพรรดิเด็กแล้วก็เกลิวเกวินเตะซ้ำเข้าไป1ครั้งเกลิวการชุบของฝั่งคุณเวกเตอร์หรือว่าคุณอีซี่เวกเตอร์นะฮะซัดเข้าไปโอ้โหติดไม้ยาทอพิเศษไปแล้วทั้งหมด5ตัวคราวนี้ครับโบรอสครับ ultimate skill แต่ว่าฟีนิกซ์นะฮะฟื้นจากความตายก่อนแล้ว ulti โจมตีธรรมดาเข้ามาชิบะแยบเข้าไป2ครั้งคราวนี้โบรอสครับระเบิดปืนใหญ่ถล่มจักรวาลสาดเข้าไปนะฮะโอ้ยไม่ฮะโจมตีธรรมดาครับเพราะว่าตอนนี้นะฮะมันยังติดโล่อยู่นั่นเองครับผมก็เลยจะเปลี่ยนนะครับเป็นให้อาชูล่าหมัดฮุกนั่นเองนะครับถ้าเกิดโบลอสยิงเข้าไปนะฮะใส่ฟีนิกซ์แล้วก็ใส่ด้วง damage สะท้อนรุนแรงแน่นอนครับคราวนี้ครับอาชูราคาบุโตะก็ ultimate skill ซัดเข้าไปนะฮะใส่จักรพรรดิเด็กหนึ่งที 140,000 แล้วก็ตามด้วยอาชูราสวนกลับคืนมานะฮะใส่เกริวกันชุบเข้าไป 140,000ชิบะแยบหนึ่งครั้งชิบะแยบ2ครั้งตามด้วยจักรพรรดิเด็กครับ ultimate skill ชิบะบอมแต่ด้วงสวนกลับคืนไปก่อนหนึ่งทีโอ้โหมาคุณอาชูราซัดเข้าไปแล้วชิบะบอมสวนกลับคืนมา 160,000 แล้วจังหวะนี้ครับก็ฟื้นคืนชีพมานะฮะสำหรับตัวละครอย่างกระบองเหล็กของคุณ TND ซัดเปิดเข้ามาหนึ่งที่แล้วกระบองเหล็กหมุนซัดซัดซัดหนึ่งครั้งหมุนอีกหนึ่งที่หนึ่งที่โอ้โหเรียบร้อยแต่ว่า damage ยังไม่เข้านะครับเพราะมีกิกกี้รับ damage ดูชิบะแยบเข้ามาอีก2ที่คราวนี้นะฮะฟีนิกซ์ฟื้นจากความตายแล้วก็ระเบิดกิกกี้ซัดสวนกลับคืนไปของผมติดมายาทอพิเศษ4ตัวนะฮะโจมตีธรรมดา1ครั้งแล้วก็จักรพรรดิเด็กฮะชิบะแยบเข้าไป2ที่ยังไงต่อฮะโซนิกครับเตรียมตัวฝังซิงเอาแต่เกวินเตะซ้ำเข้าไปก่อนเกวินเตะสวนกลับขึ้นมาโซนิกเตรียมตัวฝังซิง ultimate skill ยัดเข้าไปนะฮะใส่เกวินจังหวะนี้เข้าไป 63,000 เกวินเตะซ้ำอีกหนึ่งครั้งใส่เกเรียวกันชุบเกวินเตะสวนกลับขึ้นมานะฮะใส่โบรอนและกระบองเหล็กหมุนสวนกลับคืนไปปัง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 โอ้โหเข้าไป 190,000อย่างไงต่อฮะเกวินเตะซ้ำเข้าไปใส่เกริวกันชุบเกวินเตะสวนกลับคืนมาสไลด์ stun จังหวะนี้ของตัวละครอย่างเกวินของผมซัดเข้าไปหนึ่งทีเข้าไป 59,000 ติด stun เข้าไปถึง2ตัวเกวินเตะซ้ำเข้าไปหนึ่งครั้งแล้วยืมแรงโน้มถ่วงพิฆาตแล้วก็เกวินเตะซ้ำเข้าไป อย่างไงต่อฮะโบลอสหายจากการติด stun ดวงหายจากการติด stun ต่างคนต่างหายจากการติด stun นะฮะและเกลิวกันชุบสวนกลับคืนมา 88,000 ตายไป1ตัวนะฮะสำหรับเกลิวกันชุบหมัดชิบะแยบเข้าไป2ทีเกวินเตะซ้ำเข้าไปใส่จักรพรรดิเด็กไม่ใช่ฮะกระบองเหล็กโอ้โหมั่วไปหมดแล้วกระบองเหล็กสวนกลับคืนมาแล้วก็ซัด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 โอ้โหดูตัวนะครับตัวละครโคตรเป็นต่อเลยนะฮะแต่ว่าตัวแบกทีมของผมนะฮะนั่นก็คือกระบองเหล็กยังยืนอยู่ได้ ฟีนิกแมนโจมตีทำมาหนึ่งครั้งฮะชิบะแยบหนึ่งที่ชิบะแยบอีกหนึ่งทีนะฮะสะท้อน damage ค่อนข้างน้อยนะฮะเพราะว่าติดโล่ต้านทานค่อนข้างเยอะเจวินเตะซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งกระบองเหล็กหมุนซัดเข้าไปจังหวะนี้100,000แล้วก็ซัดเข้าไปอีก301,000หายไปทั้งหมดถึง4ตัวเหลือเพียงแค่3ต่อ3เกวินเตะซ้ำเตะซ้ำเตะซ้ำแล้วก็เตะซ้ำคราวนี้อาชูร่าคำโตของผมครับสวนกลับคืนไปนะฮะใส่อาชูร่าซัดเข้าไป140,000เกวินเตะซ้ำเข้าไปหนึ่งที่อาชูร่าสวนกลับคืนมาใส่อาชูร่าหมัดฮุกอาชูร่าเข้าไป180,000ลงไปนอนแดนเรียบร้อยคราวนี้ฮะชิบะแย้เข้าไปอีก2ครั้งและเกวินเตะสวนกลับคืนไปยังติดโล่หนักๆกระบองเหล็กหมุนจังหวะนี้หมุนซัดเข้าไปนะฮะใส่ตัวละครอย่างกระบองเหล็กแต่ยังติดไม่ย่อท้อครั้งแรกคราวนี้ครับกระบองเหล็กเตรียมตัวหมุนสวนกลับคืนไปในจังหวะที่1ซัดซัดซัดเข้าไปในรอบที่4แล้วยังไงฮะกระบองเหล็กยังยืนอยู่ได้แล้วก็สวนกลับคืนไปใส่อาชูล่าแล้วก็ซัดซัดซัดเรียบร้อยลงไปนอนแดนครับผมนี่แหละฮะก็คือความโหดนะฮะของกระบองเหล็กใน meta นะฮะเกริวกันชุบนี่แหละครับก็เป็นตัวอย่างนะฮะ all in ทั้งหมด14 เกมด้วยกันนะครับถือว่าโหดมากๆนะฮะเซตนี้ถือว่าเป็นเซตที่ best ที่สุดนะครับสำหรับของผมเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่านอกจากนี้นะฮะยังมีอีกหลายๆอย่างนะครับหลายๆปัจจัยนะฮะเช่น rune นะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่ทำให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็น rune โจมตีนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับหรือว่าเซตเกี่ยวกับตัวละครต่างๆนะฮะก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะeieikoคาสกิคนเดิมคนนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ